ปัจจัยสำคัญที่เราจะดูเชิงของเศรษฐกิจโลกและมากระทบกับบ้านเรานะคะ สิ่งหนึ่งที่นักวิเคราะห์ติดตามกันมาตลอดค่ะ ก็คือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดว่ามันจะเกิดขึ้นไหมในเดือนกันยายนนี้นะคะ นี่ก็ใกล้งวดเวลาเต็มทีค่ะ ไปติดตามกันบ้างดีกว่าว่า ถ้าปรับไม่ปรับจะเกิดผลอะไรขึ้นบ้างค่ะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันที่จะถึงกำหนดการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือ Federation Open Market Committee เอฟ โอ เอ็ม ซี ของสหรัฐ ที่ตลาดทั่วโลกต่างจับตามองว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร โดยประเด็นสำคัญที่สุด คือธนาคารกลางสหรัฐจะตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันไว้หรือไม่ หรือจะเป็นเพียงแค่การส่งสัญญาณแนวทางการขึ้นดอกเบี้ย ที่ยังคงสร้างความไม่แน่นอนต่อตลาดเช่นเดียวกับครั้งก่อนๆ ซึ่งจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ธนาคารกลางสหรัฐตัดสินใจ ยุติเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือ Quantitative Easing คิว อี ลงตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตลาดก็ต่างคาดการณ์การปรับขึ้นดอกเบี้ยมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปี บางก็ว่ากลางปี จนลากยาวมาจนถึงการประชุมที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้
คือตอนนี้ยังไม่ทันขึ้นก็กระทบแล้วนะครับ เราจะเห็นที่ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยทรุดตัวลงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนะครับ เพราะว่าทำให้ เอ่อ เขาเรียกการที่เกิดว่า fund flow ไหลกลับ เราต้อง back กลับไปนิดนึงก่อนว่าย้อนหลังกลับไปนิดนึงว่า เงินทั้งโลกเนี่ยมันถูก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นเงินที่เข้ามาในระบบเป็นปริมาณมหาศาลจากการแก้ไขปัญหาของเศรษฐกิจอเมริกาที่เกิดวิกฤตตอนปี สองพันแปด ที่เรียกว่า Hamburger Crisis นะครับ ธนาคารกลางเนี่ยก็ได้ทำวิธีอัดเงินเข้าสู่ระบบทางการเงินเนี่ยในปริมาณที่มหาศาลที่สุดเท่าที่เคยมีมาก็คือประมาณ สี่จุดห้า ล้านล้านเหรียญนะครับ แล้วก็อัดเข้ามาด้วยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
จากผลสำรวจของ Bloomberg พบว่ากว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของนักวิเคราะห์ มองว่าน่าจะมีการปรับขึ้นในการประชุมครั้งนี้ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากการประเมินครั้งก่อนหน้าที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดีแม้ตลาดจะได้รับรู้ปัจจัยดังกล่าวไปบ้างแล้ว แต่ยังมีคำถามที่ตามมา คือหากมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย จะมีผลกระทบในแต่ละกลุ่มสินทรัพย์อย่างไรบ้าง และกลุ่มใดยังจะน่าลงทุน หรือควรจะหลีกเลี่ยงในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นนี้
ทีนี้ปัญหาของการที่เราถือ ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็ถือพันธบัตรเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทันทีที่ดอก อัตราดอกเบี้ยถูกปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ มูลค่าพันธบัตรที่มีอยู่เนี่ยมันจะลดลงทันทีเลยนะครับ ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น ราคาพันธบัตรจะต้องถูกเสนอในอัตราลดถูกไหมครับ ก่อนที่เราจะขาดทุนเราทำไงครับ เราก็ต้องเทขายออกไปถูกไหมครับ เราจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งประเทศจีนเองที่มีทุนสำรองอยู่ประมาณ สี่ ล้านล้านเหรียญเนี่ยภายในปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ขายเงิน ยู เอส ดอลลาร์ออกไปในระบบเนี่ยถึงประมาณ ห้าแสน กว่าล้านนะครับ แล้วแม้กระทั่งกองทุนเก็งกำไรหรือ investment bank ในอเมริกาเองนะครับที่ได้รับเงินจากเฟดโดยตรงเนี่ยเพื่อมาเก็งกำไรในตลาดหุ้น ตลาด commodity ตลาดพันธบัตรทั่วโลกเนี่ยนะครับเขาก็ถอนถอนออกมาเหมือนกันเพื่อที่จะเอาไปคืนนะครับแล้วก็ เปลี่ยนนะครับ ไม่ไม่ถือใน ยู เอส ดอลลาร์ก็คือเอาไปคืนเขาก่อนนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมตอนนี้ Fund Flow มันถึงไหลกลับ แล้วก็เกิดการที่ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยทรุดตัวอย่างรุนแรงนะครับ
ขณะที่หุ้นของประเทศอื่นๆ ทั้งที่พัฒนาแล้วและกลุ่มเกิดใหม่ คงต้องเผชิญกับความผันผวนในระยะสั้น อย่างไรก็ดี มองว่าน่าจะเป็นจังหวะที่สามารถเข้าลงทุนในหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจได้ ประเทศที่ยังมีแนวโน้มเติบโตได้ดี มีระดับราคาหุ้นที่น่าสนใจ อาทิเช่นยุโรป ญี่ปุ่น และรัสเซีย ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายในของแต่ละประเทศด้วย ว่าจะช่วยหนุนตลาดหุ้นได้มากน้อยเพียงใด ประเทศที่ธนาคารกลางดำเนินนโยบายผ่อนคลายทางการเงินเพื่อหนุนสภาพคล่องให้ตลาด อาทิญี่ปุ่น ยุโรป หรือประเทศที่มีสถานะการเงินที่แข็งแกร่ง และมีแรงต้านทานจากภาวะเงินทุนไหลออกก็ย่อมจะได้เปรียบมากกว่า
แล้วรอบนี้มันแปลกก็คือว่าทรุดพร้อมกันทั้งโลกเลย ไม่ว่าจะเป็นใน อเมริกาใต้แอฟริกา เอเชีย ยุโรปไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเศรษฐกิจมันแย่อยู่แล้ว ยกเว้นเยอรมันนะฮะที่อื่นก็คือไม่สามารถที่จะประคองตัวได้ แล้วยิ่งเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ประเทศในกลุ่ม emerging market ทั้งหลายเนี่ย ทำการอะไรรู้ไหมครับ เขาเรียกเกิดเหตุการณ์มหากรรมลดค่าเงินไง พอเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเริ่มอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ทุกประเทศเนี่ยผูกพันกับอเมริกาอยู่ ก็ถึงกันที่ว่าต้องลดค่าเงินของตัวเองลงมานะครับ บางประเทศปล่อยลอยตัวอยู่แล้วนะฮะ ก็ทำให้เงินของตัวเองเนี่ย อ่อนค่าลงไปเรื่อยๆถูกไหมครับ ก็ทำการลดค่าเงินของตัวเองในอัตราอ้างอิงลงมา ที่ลดแบบมหาศาลที่สุดก็คือจะเป็นกรณีการลดของจีนใช่ไหมครับ รอบนี้ลดลงมาประมาณเกือบเกือบ สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลายคนคาดการณ์ว่าจีนน่าจะลดลงมาถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคตนะครับ
ด้านผลกระทบต่อหุ้นไทยในเบื้องต้นอาจจะได้รับแรงกดดันจากเม็ดเงินไหลออกจากกลุ่มประเทศเกิดใหม่ แต่อย่างไรก็ดีฐานะการเงินการคลังที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะดุลบัญชีเดินสะพัด ซึ่งยังคงเกินดุลอยู่อย่างต่อเนื่อง ขณะที่ทุนสำรองระหว่างประเทศก็ยังคงอยู่ในระดับสูงกว่า หนึ่งจุดหก แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ดังนั้นจึงคาดว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตลาดในบ้านเราจึงมีค่อนข้างจำกัด
ไทยไม่ได้กระทบมากนะครับ เพราะหนึ่งคือเราไม่ได้กู้ จากต่างประเทศมาเยอะเหมือนสมัยก่อนนะครับ แล้วช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่เกิดวิกฤตทางการเมืองเนี่ยฟันโฟต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้ไหลเข้ามาในเมืองไทยมากนะครับ แล้วก็การที่ค้าขายกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูง ในปัจจุบันนี้ก็คืออเมริกามาค้าขายกับเราซะมากกว่านะครับ เราปรับทางด้าน จี ดี พี ของเราสัดส่วนใหญ่เนี่ยมาอยู่ที่ประเทศแถบเอเชียกับประเทศจีนไปซะส่วนใหญ่ละ แต่ถ้าถามว่าถ้ายักษ์ใหญ่เนี่ยเกิดเจ็บป่วยมันก็คงสะเทือนทั้งโลกถูกไหมครับ ตัวที่หนึ่งที่เราจะเจอเรื่องของการสะเทือนเลยก็คือเรื่องของเม็ดเงินในโลกเนี่ยซึ่ง สาม ปี สี่ ปีที่ผ่านมามันเคยมีมหาศาลนะครับ ตอนนี้มันจะลดลง มันก็จะเกิดสภาวะที่ว่าเงินอาจจะไม่มากหรืออาจจะไปกระทบภาวะที่ว่าเงินฝืด ถ้าเงินฝืดมันก็จะทำให้สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยเติบโตช้าหรือเติบโตถดถอย มันก็เป็นสองอย่างนะครับ แต่ว่ามันก็จะมี ตัวคานก็คือฝั่งเอเชียที่กำลังเกิดเขาเรียกว่าเป็นช่วงพระอาทิตย์ขึ้นขึ้นมานะครับ ที่จะมาเกื้อหนุนหลังจากนี้ได้
นี่ก็คือทิศทางที่เราพอจะมองเห็นกันแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเป็นนโยบายหลักอย่างประเทศหลักๆใหญ่ๆของโลกเนี่ยมันย่อมจะส่งแรงกระเพื่อมมาถึงประเทศเล็กๆ หรือว่าในภูมิภาคอื่นอย่างเอเชียบ้านเราเองเนี่ยไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่วางใจไม่ได้จำเป็นต้องปรับทิศปรับทาง แล้วก็ดูให้ดีตลอดจนระวังเศรษฐกิจในบ้านด้วยค่ะ